อ๋อ
อ้ำ
อ้ำเลยอ้ำเลย
อ้ำเลย ลูกบ่กล้ากิน ป๊าต้องกินให้ลูกดู
ไหนกินดูดิ อ้ำ
กินเหมือนยายกินอ่ะ
อืม อืมกินดู
ลองอ้ำดูสิ
อ้ำดู อ้ำดูอืม อืม อ้ำดูแล้ว อย่าเล่นดิตาเอ้า อืม
โหจักเด็กเขาให้กิน
เขามากินมาหูหา มันเบื่อ อะ เอา เส้นยาวกักแท้ อะ อ้ำ อ้ำ
อ้ำปล่อยไว้เดี๋ยวเขาดึงเอง
เออ
นั่นแหละเขากินอย่างนั้นแหละค่ะน้องยู
อืมแล้วอยู่เส้นอีหยังวะอร่อยวะ ดูดขึ้นไปดูดขึ้นไป ดูดขึ้นไป <laughs> เส้นมันยาว <laughs> มันไล่ลงไป
เป็นยังไงอร่อยใช่ไหม
อร่อยไหม
ว้าว
โอเคไหม
อ่ะลองจับเข้าปากเองดูสิ
ลองจับดู เหนือป้อนตากล้องอีกอ่ะ <laughs> อยู่บอกเส้นเหนียวนุ่มนะครับเส้นเหนียวนุ่มนะครับ <laughs> มันเล่น มันเล่นแล้ว
ป้าต้องม้วนเส้นให้ลูกนี่เอาอันเส้นนี่ไม่ต้องเอายาวมาก
มันเล่นแล้วไม่ใช่เหนียวนุ่มแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเส้นสั้นๆก่อนลูกมันยาวไป อ่ะ อ่ะ อืม
ปล่อยเลยลูกสิดูดเอาบัดที่นี่เออ อย่างนั้นแหละน้องยูกินอย่างนั้นแหละลูกเยี่ยม very good อ๋อตกออกจากปาก
อ๋อ
<laughs> ไอ้ให้ลูกหยิบเอาหยิบเข้าปากใหม่สิ
อยู่บอกอีหยังวะ
เอออู้เก่งจังเลย
อืม
โอ้
กินให้ตันเลยปากก้าไม่ตันอยู่บอก
วันนี้สิ
มันคือหล่นดีแท้อะ อะ อืมนั่นแหละอะจับไว้ <laughs> บอกอาปากปุ๊บมันก็หล่นลงมา
ปะเอออ่ะเออนั่นแหละซ่าวเข้าไปซ่าวเข้าไป
เอา อย่าดูข้างล่างนะ เลอะเทอะ
นี่มาเอาข้างบนลูกไม่ต้องไปเอาข้างล่างหรอก
ข้างบนต่อ
เป็นไงรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม
ให้เชฟน้อยชิมก่อนเชฟน้อย เชฟน้อยชิม
อันนี้เขาปุ่นซ่าน้ำปลา เคี้ยวด้วยนะ เอออร่อย
อร่อยไหม
นูดเจน
เป็นไง
เขาจับเส้นท่านนี่เป็น น้องยูจับเส้นยังไม่เป็น แต่ก็ต้องยูบุญอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะเตอปากแสบแล้วบัดที่แสบแล้ว
ตอนแรกมันเห็นยายกินเผ็ด
เออพูดอ่ะเออจังซั่นละอ้วนเออโอ้ยสะอ่อนแท้เนาะ ว้าว
ปัดมือทิ้งด้วยนะอย่ามาบังวะ <laughs> เอาเส้นยาวเส้นยาวเอา
กินยากปานนั้นเนาะ <laughs> 10 นิ้วเลยเนาะยูเนาะ
อยู่บอกยัดกันไปเลย10 นิ้วเลยจะนั่นไม่กิ้งไปไหน มันหล่นมันหล่นเส้นมันยาวกินไม่ทันพออาปากปุ๊บมันหล่น
ดูดเลยดูเส้น ดูเส้น
ยังดูไม่เป็นยังดูไม่เป็น
อ๋อเคี้ยวด้วยนะ
เคี้ยวเคี้ยวไป
มันไม่เคี้ยวไงเห็นไหม
อ่ะไม่เคี้ยวมันก็ไหลออกมาสิล่ะ
น้องยู น้องยูต้องเคี้ยวลูกเดี๋ยวให้เขาทำเอง